ผืนป่าที่มีสัตว์ป่าหากินอยู่มากมาย นั้นก็ย่อมหมายถึงผืนป่าแห่งนั้นมีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์น้อยใหญ่และสัตว์ป่าน้อยใหญ่ ก็ย่อมมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นให้ได้ยินมากมายเช่นกัน โดยเฉพาะกับเรื่องลึกลับอันตรายและอาถรรพ์ต่างๆ ที่ซ่อนเร้นอยู่ในความอุดมสมบูรณ์นั้นด้วย พรานสมัยก่อนก็ล่าสัตว์ไม่เลือกเท่าที่ตนจะล่าได้ เพราะจำนวนสัตว์ป่านั้นมีอยู่มากมายเหลือเกินจนสร้างอันตรายให้กับชีวิตได้ทั้งคนและสัตว์ป่าเอง แม้แต่การเดินทางสัญจรในสมัยก่อน ระหว่างทางก็ถูกสัตว์ป่าดักทำร้ายเอาบาดเจ็บล้มตายไปมาก โดยเฉพาะกับเสือนั้นยังมีอยู่ในทุกๆพื้นที่ในผืนป่า เพราะเมื่อมีสัตว์ป่ามากมาย ก็ย่อมมีสัตว์ป่านักล่ามากมายเช่นกัน ธรรมชาติถึงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุล แม้แต่พระธุดงค์ที่จะเข้าไปปฏิบัติธรรมอยู่ตามป่าตามเขาก็ถูกเสือฆ่าตายไปหลายรูปเช่นกันที่ผ่านๆมา เพราะก็ถือว่าเป็นเหยื่อที่หลงเข้าไปในถิ่นของมันนั่นเอง นอกจากจะล่าสัตว์ป่าอื่นๆแล้วหากมีโอกาสก็จะล่าเสือด้วย มันจะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน หรือแม้แต่ลูกหลานญาติพี่น้องของพรานด้วยกันเอง เสือก็ถูกฆ่าตายไปจำนวนมากในช่วงสมัยเวลานั้น ที่เหลือรอดตายก็หนีซมซานเข้าไปในป่าลึกจนหมด เหลือแต่สัตว์ป่าอื่นๆที่หากินอยู่ทั่วๆไป ทำให้พรานและชาวบ้านหากินกันได้อย่างไม่หวาดระแวง ผ่านไปไม่นานก็มีพระธุดงค์เข้าไปปักกลดอยู่ในป่าเหมือนที่ผ่านๆมา หลายรูปก็รู้กิตติศัพท์ของป่าเป็นอย่างดี บางรูปก็อาจจะไม่รู้ว่าเคยมีการถูกฆ่าตายในป่ามาแล้ว และป่านั้นมันมีเสือหากินอย่างชุกชุม หลวงตารูปนี้ท่านเข้าไปมรณภาพอยู่อย่างสงบในป่านั่น ไม่ได้ถูกเสือฆ่าตายแต่ท่านสิ้นอายุขัยของท่านเองละสังขารกลับคืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบไม่ห่วงอะไร กว่าจะมีพรานเข้าไปพบก็เหลือแต่เศษซากกระดูกของท่าน ที่เนื้อหนังน่าจะถูกสัตว์ป่ากัดแทะกินไปไม่นาน เพราะเศษกระดูกยังมีเนื้อของท่านติดอยู่ รอบๆบริเวณนั้นยังพบกลดและอัฐบริขารต่างๆที่ยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือดิ้นรนอะไร หลังเกิดเรื่องที่มีพระธุดงค์เข้าไปมรณภาพครั้งล่าสุด ก็เริ่มมีเหตุการณ์ร้ายๆย้อนกลับมาอีกครั้งในป่าแถบนั้นชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่ากันตามเดิมที่คิดว่าปลอดภัยแล้ว กลับต้องพากันเข้าไปตายหลายแล้วหลายเล่า ไม่เว้นแม้แต่พรานบางคนที่ตกเป็นเหยื่อ และมันน่าจะเป็นฝีมือของเสืออีกตามเคย แต่ยังไม่มีพรานคนไหนพบเจอตัวมันว่าอยู่ในป่าบริเวณใดแน่ แต่ที่สังเกตมันจะอยู่ไม่ไกลจากที่พระธุดงค์มรณภาพ เข้าใจว่าจะเป็นตัวเดียวกันกับที่กินร่างของพระธุดงค์เข้าไป ถึงได้วนเวียนหาล่าเหยื่อต่อไปเพราะมันเคยได้กินเหยื่อพรานบางคนเข้าไปนั่งห้างดักรอยิงอยู่หลายวันก็ไม่มีใครพบเห็นวี่แววอะไร แต่พอเผลอก็มีพรานกลายเป็นเหยื่อไปอีกจนได้ไม่รู้ว่ามันไปแอบหลบซ่อนอยู่ที่ไหนถึงได้หาไม่เจอสัตว์ป่าที่หากินอยู่บริเวณแถบนั้นก็ไม่มีทีท่าว่าจะแตกตื่นตกใจอะไร ว่าจะมีสัตว์ร้ายบุกรุกเข้าไปใกล้ มันก็ยังพากันหากินอยู่อย่างสงบทำให้พรานที่ตามล่าไม่รู้ว่าจะหาตัวมันได้ที่ไหน อีกอย่างผืนป่าแถบนั้นก็ยังเป็นเนินหินถ้ำโพรงอยู่หลายแห่ง แต่มันก็เป็นแค่โพรงเล็กๆเหมือนถูกน้ำกัดเซาะเอาดินโคลนออกไปเท่านั้นไม่มีทางที่ขนาดของเสือจะเข้าไปหลบซ่อนตัวได้ก็เลยไม่มีใครสงสัยและคิดจะไปสำรวจเมื่อมีพรานออกตามล่ากันมากขึ้นมันก็หายเงียบไปพักหนึ่งแล้วก็ย้อนกลับออกมาฆ่าคนตายในป่าแถบนั้นอีกจนต้องมีการสั่งห้ามไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าพรานเข้าไปในป่าบริเวณนั้นอีกถ้าหากว่าพลาดท่าคงไม่พ้นจะกลายเป็นเหยื่อให้กับเสือแต่แย้มหัวหน้าหมู่บ้านในสมัยนั้นที่ยังมีอาชีพเป็นพรานอยู่ด้วยก็เลยขออาสาที่จะไปช่วยกันตามล่าเสือให้ได้มีพรานสามคนที่เข้าไปก็คือพรานสุขพรานเชิดและทิดไพรลูกชายของตาแย้มเองทั้งสี่เดินทางเข้าไปตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อจะแยกกันหาที่มัดห้าง จะได้ดักเฝ้ารอดูมันอยู่ได้หลายเส้นทางโดยที่ไม่บอกแม้แต่พรานหรือชาวบ้านว่าจะอยู่บริเวณไหน ด้วยความสงสัยอะไรบางอย่าง และสั่งให้ทั้งสามห้ามทักคนแปลกหน้าโดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นใคร นั่งห้างของทั้งสี่นั้นแยกกันออกไปไกลคนละทิศละทางคิดว่าเสือมันน่าจะผ่านเข้าไปและแม้ว่าจะมีการสั่งห้ามชาวบ้านและพรานเข้าไปในป่าบริเวณนั้นมาระยะหนึ่งแต่ก็ยังเห็นว่ามีพรานเข้าไปหาของป่าอยู่บริเวณนั้นซึ่งอาจจะเป็นชาวบ้านต่างถิ่นที่ไม่รู้เรื่องเสือที่น่าเป็นห่วงนั่นก็คือดันหอบเอาลูกติดตามมาด้วยแม่กับลูกชายคู่นี้ไม่รู้ว่ามาจากหมู่บ้านไหนเดินผ่านนั่งห้างของพรานเชิดไปโดยที่พรานเชิดเองก็ไม่กล้าทักตามที่ตาแย้มได้สั่งเอาไว้เพราะอาจจะเป็นอันตรายได้ แต่พอนึกถึงเสือขึ้นมาก็อดเป็นห่วงสองแม่ลูกไม่ได้พอสองแม่ลูกพ้นสายตาก็ตัดสินใจรีบปีนลงจากนั่งห้างตามไป ช่วงเวลานั้นกำลังจะเข้าเที่ยงวันพอดีตามไปยังไม่ทันจะเห็นสองแม่ลูกจู่ๆท้องฟ้าก็มืดครึ้มกระทันหันราวกับว่าจะมีอะไรบางอย่างบอกเหตุมีสิ่งไม่ดีจะเกิดขึ้นพรานเชิดก็รีบสาวเท้าตามสองแม่ลูกไปจนเจอแล้วก็เงียบหายไปไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จนช่วงประมาณบ่ายโมงเศษๆทางฝั่งของพรานสุขก็พบเห็นสองแม่ลูกไปปรากฏตัวให้เห็นอีกแต่พรานสุขเริ่มสงสัยสองแม่ลูกว่าเข้ามาในป่าแถบนี้ได้ยังไง จะว่าไม่รู้ว่ามีเสือสำหรับผู้หญิงกับเด็กแล้วก็ไม่น่าจะเข้าป่าลึกแบบนี้มาได้ง่ายๆเพราะว่ามีอันตรายไม่เฉพาะกับสัตว์ป่าแต่กับกระสุนปืนของพรานด้วยที่อาจจะพลาดท่ายิงเอาได้ง่ายๆปล่อยให้สองแม่ลูกเดินผ่านไปพอสมควรแล้วก็ยกปืนยิงขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัดเสียงดังสนั่นแต่สองแม่ลูกกลับไม่สะทกสะท้านหรือหวาดกลัวใดๆเลย หันหน้าหันหลังมองหาคนยิงไปทั่วแต่ก็ไม่เห็น นั่งห้างของพรานสุขนั้นมิดชิดบดบังไปด้วยใบไม้ยากที่ใครจะเห็นได้เสียงปืนเมื่อครู่จะเป็นการเตือนให้อีกสามคนได้รับรู้ว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ตาแย้มกับทิดไพได้ยินก็คิดว่าคงจะมีใครเจอเสือเขาแล้วหรือไม่ก็อาจจะเจออะไรบางอย่างตามที่ตาแย้มบอกกับลูกชายแต่ไม่ได้บอกกับพรานสุขและพรานเชิดเพราะเกรงว่าจะไม่เชื่อแต่พรานสุขแกก็มีไหวพริบดีกว่าพรานเชิดมากเกิดความสงสัยสองแม่ลูกเช่นกันแต่ไม่ยอมลงไปจากนั่งห้างเด็ดขาดปล่อยให้สองแม่ลูกเดินหายลับตาไปทางฝั่งของทิดไพร จนไปโผล่ใกล้นั่งห้างของทิดไพร ที่มองหาจนเจอก็พบว่าเป็นสองแม่ลูกคิดว่าคงจะเป็นอย่างที่พ่อบอกมันน่าจะไม่ใช่คนผู้หญิงกับเด็กไหนจะมาเดินในป่าลึกขนาดนี้ได้แถมเสียงปืนที่ได้ยินดังอยู่เมื่อครู่ ก็น่าจะทำให้รู้ได้ว่ามีอันตรายแต่สองแม่ลูกกลับเดินเหมือนไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เมื่อมั่นใจว่ามันไม่ใช่คนทิดไพรก็หันปลายกระบอกปืนสับไกทันทีไม่มีลังเล แม้จะเป็นพรานหนุ่มแต่ก็มีความเด็ดขาดไม่มีลังเลหรือใจอ่อน กระสุนระเบิดตุ้มกระสุนก็พุ่งเข้าไปที่ขาของหญิงผู้เป็นแม่นั้นมันสะดุ้งโหยงตกใจและร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดวิ่งกระโจนหนีตายไปอย่างรวดเร็วแทบจะไม่น่าเชื่อสายตาร่างหญิงกับเด็กหายไปแต่ที่กระโจนหนีไปนั่นมันกลับกลายเป็นเสือแต่เป็นลูกเสือที่ไม่โตมากนักกระโจนไปทางนั่งห้างของตาแย้มเสียงปืนสองนัดตาแย้มคงไม่ต้องคิดอะไรมากว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจริงๆเป็นไปอย่างที่คิดนั่นก็คือแกเห็นเด็กวิ่งหน้าตาตื่นตกใจขากระเพกกระเพกใกล้เข้ามา เด็กที่ไหนมันจะวิ่งอยู่ในป่าแบบนี้วะและขาที่แดงฉานไปด้วยเลือดสดๆนั้นก็น่าจะถูกใครคนใดคนหนึ่งยิงเข้าไป เช่นนั้นมันก็คงจะไม่ใช่เด็กธรรมดาแน่ๆรอให้มันเข้ามาใกล้จนได้ระยะก็แกล้งส่งเสียงร้องถามไปว่าโดนอะไรมามันได้ยินเสียงของตาแย้มก็สะดุ้งสุดใจ หันขึ้นไปมองบนนั่งห้างแยกเขี้ยวร้องคำรามขู่เหมือนกับเสือไม่มีผิดตาแย้มไม่ได้แปลกใจเพราะคิดไว้อยู่แล้วแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเด็กแบบนี้เด็กก็เด็กเหอะมันฆ่าคนตายไปหลายรายแล้วกลายเป็นเสือสมิงได้ก็ไม่ธรรมดาแล้วสำหรับเสือเด็กแกรีบหันไปกระบอกปืนแล้วก็สับไกทันทีแม้จะเป็นเสือสมิงแต่ยังเป็นเสือเด็กอยู่ไม่ทันคิดอะไรเป็นอะไร ก็เลยยืนนิ่งให้กระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้าล้มทั้งยืน ชักกระตุกอยู่ครู่หนึ่งก็นิ่งขาดใจตายอย่างไม่ทรมานก่อนที่ร่างของมันจะกลับคืนไปเป็นเสือลายพาดกรอีกครั้งแต่แย้มถึงได้ลงจากนั่งห้างไปตามทิศภัยและพลานสุขและไปพบว่าพลานเชิดถูกมันฆ่าตายไปแล้ว ลำไส้ถูกเสือสมิงลากออกมากินจนหมดที่มันกลายเป็นเสือสมิงก็คงจะด้วยที่มันกินพระธุดงค์เข้าไป เนื้อหนังของผู้ที่มีญาณบารมีคงจะส่งผลให้มันเป็นแบบนั้นพ่อแม่ของมันเองก็คงจะถูกพรานตามล่าจนตายไปแล้วถึงได้เกิดความแค้นกลายเป็นเสือสมิงตั้งแต่ยังเล็กแต่มันก็ยังสามารถฆ่าคนตายไปได้หลายคนเลยทีเดียวกว่าจะเจอตัวและฆ่ามันได้ในที่สุดพรานที่ตายก็คงจะมาเจอกับลักษณะแบบนี้นี่เองถึงได้ถูกมันฆ่าตายได้ง่ายๆต่อไปก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก